こんにちは、僕です。
<laughs>
今、YouTube の GoPro やります。
ไก่เป็นตัวนะคะ ไก่เป็นตัวก็มีขาย มีไข่นกกระทาด้วยค่ะทุกคน เอาไปต้มจิ้มเกลือเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เคจิมาทำธุระที่สถานทูตไทยนะคะ ก็คือมาทำพาสปอร์ตแล้วก็บัตรประชาชนใหม่นะคะ ครั้งแรกอะว่าจะทำแค่พาสปอร์ตเนาะ แต่ว่า ที่อยู่มันไม่ตรงกันนะคะ เขาก็เลยให้ทำบัตรประชาชนใหม่ไปด้วยนะคะ ก็เลยต้องทำใหม่เนาะ เดี๋ยวแม่เคจิจะเดินกลับไปที่รถก่อนนะคะ เคจิกับป๊าป๊ารออยู่ที่รถเนาะ ป๊าป๊ากับเคจิจอดรออยู่ตรงนี้นะคะ
YouTube の GoPro みたい。ほら。ハッピーセットもって、ハッピーセット。ほら。
กิน แมคโดนัลด์อยู่ว้า
合わせてみる？
อันนี้นะคะยูทูบเบอร์ อันนี้กล้อง GoPro เคจิ ว้า
こんにちは、僕です。
<laughs>
今、YouTube の GoPro やります。
撮ってますか？อันนี้มะม่วงนะคะ มะม่วงเม็กซิโก ลูกละ120 บาท อยากกินอ่ะ เอาลูกนี้นะคะ บลูเบอร์รี่ถูกมากค่ะ นี่ แครอทนะคะ เอาไว้ใส่ส้มตำ อันนี้ผักบุ้งนะคะ ถูกมาก โอ้มีมะละกอ2ลูกทุกคน มะละกอ ฟิลิปปินส์ มีโชกะ ขิง เอาไปติดตู้เย็นไว้นะคะ โชกะ
ね。そうだよね。
โอ้ ปลาหมึกถูกมาก なんかいた。大きいよね。มีหนวดให้ด้วย ไปผัดกะเพราปลาหมึก ก็เดี๋ยว
サーモン。
เอาปลานี้นะคะ
僕はたらこ。
<laughs> เคจิจะกินไข่ปลา นี่เหรอ
これかな。うん。よいしょ、たらこ、たらこ。え？
น้ำมัน これだね。มีมาม่าต้มยำกุ้งด้วยนะคะ มีภาษาไทยด้วยนะ ยำยำ
いつも食べてるやつ。これ、好きなやつ。
パパ、パパみ。
好きなやつ。
นี่ก็จะเป็นเนื้อ A5 นะคะทุกคน เขาก็เขียนไว้เลยว่า A5 เนาะ นี่เหมือนจะถูกกว่าเป็นเนื้อหมู 5อันนี้เนื้อไก่นะคะ อันนี้สะโพกไก่
出るな。
確かに。いいね。終わった。重い。เอาเคจิมานั่งรถแล้วนะคะ โซนวิ่งไปทั่ว
これさ、いいかった。
<laughs> อันนี้นะคะแม่เคจิชอบคล้ายๆกับกระทิงแดงเนาะ ที่นี่ถูกนะคะ ถูกกว่าที่อื่น แล้วก็อันนี้เป็นเจลลี่น้ำผลไม้นะคะ เคจิเขาชอบกินเนาะ ก็เดี๋ยวเอาไปให้ครบทุกรสเลยนะคะ
カルピス。
โซนนี้ก็มีเครื่องดื่มเยอะแยะเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนเนาะ นี่พวกเครื่องดื่มคาราพิส แล้วก็น้ำอัดลมต่างๆ
これピースオーダー。
น้ำผลไม้เยอะมากค่ะ อันนี้นะคะพอดื่มหมดเนาะแล้วก็
じゃない。
เรามองจากฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของขวดนะคะ ก็จะเห็นฝั่งตรงข้ามเนาะ เดี๋ยวแม่เคจิจะทำให้ดู มีกิริไนกัตตะกะนะ
あるよ。
โอ้すごいねอันนี้โค้กแบบ เนี่ยค่ะ แบบอ้วนมากเลยอ่ะ โค้ก2 ลิตร ไม่ใช่แต่เคจิอันนี้อ่ะเปรียบเทียบให้เคจิถือนะคะ
大きい。
ขวดใหญ่มาก นี่ลิตร
でかいね。
<laughs>
でかっ。
濃いね。
เนี่ยราคาถูกนะคะ
これでかいよ。ヨーグルト。
確かににもいっぱいある。
ฝั่งนี้ก็จะเป็นเนื้อสัตว์นะคะ เนื้อสัตว์เนื้อหมู เนื้อไก่เนาะ อยากเอาปีกไก่ไปทอดด้วยนะคะ
うん。
ありがとう。
เอาปีกไก่ไปทอดดีกว่า อันนี้ตับไก่ เขาเรียกอะไรตับไก่หรือหัวใจไก่
上手じゃん。
ไตตับไตนะคะ ほら、ばば見てอันนี้ไก่เป็นตัวนะคะ ไก่เป็นตัวก็มีขาย
カラフル。
そうですね。
1、2、1、2、3、4、
ほら。いいね、これ軟骨でしょ？
1、2、3、
そうそうそう、なんかそう、唐揚げ、美味しい。
อ๋อ
4、
อันนี้กระดูกอ่อนนะคะ
4 個だ。
กระดูกข้ออ่อนไก่
なんか
จะเอาไปทอดกินเป็นกับแก้มนะคะ
あなたの味できるかもよ。
わあ、ふーちゃんはダメだよ。
อันนี้คือไก่สับนะคะ ไก่สับเอาไว้ทำอาหาร ให้ป๊าป๊า ขนมปังอันนี้ถูกมากนะคะ แถวบ้านขาย158นะ ขอดูวันหมดอายุดีๆก่อน 22แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือนมสด เอารถมาวันนี้จะซื้อไปหลายๆกล่องเลย
ママ、ママ、ピチーズは。
ซื้อไป4กล่องนะคะ
パパ、パパ。
แล้วก็ที่ขาดตู้เย็นไม่ได้เลยก็คือนัตโต้นะคะทุกคน นัตโต้
後でパクナとか行く自転車で。
やだ。
私お腹が痛いから無理。
あ、そうだ、お腹が痛いんだ。そうだ、お腹が痛いんだ。
うんうん。
パパ飲む？これ飲む？
あ、飲みたい。
ป๊าป๊าติดใจชามะนาว วันนี้โยเกิร์ตถูกนะคะ ถูกมากๆ เหลือแค่75เยนเท่านั้นเอง ก็เอาไป3แพ็คแล้วกันเนาะ ใหญ่
これ
เออ
これレバーみたい。
なんでわかった？
一回返事来た。
これレバーみたい。レバー。
มีไข่นกกระทาด้วยค่ะทุกคน เอาไปต้มจิ้มเกลือเนาะ パパこれ食べたい。
うん。
食べたことある？
あるよ。
ちっちゃい卵だよ。
ボイルすんだよ、これ。
え？そう。
かわいいね。
うん。วันนี้ชีสนะคะ เคจิชอบกินชีส เอาอายุยาว ไป2ห่อ
やったー。これは僕持つ。
あ、あれ持ってきたの？ああ。
โคนิโอでしょこれอันนี้นมถั่วเหลืองนะคะ นมถั่วเหลืองสูตรถั่วเหลืองบานาน่า นมถั่วเหลืองกาแฟ
レバーを押します。レバーを押します。これちっちゃいよ。ほら、見て、ママ。
ใช่ อันนี้ป๊าป๊าบอกมันไม่ค่อยหวาน เดี๋ยวลองอันนี้ไปกินดูนะคะ น่าจะโอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปจ่ายเงินก่อนค่ะ ตอนนี้แม่เคจิก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเปิดถุงช้อปปิ้งกันนะคะ ว่าวันนี้ซื้ออะไรไปบ้าง ได้อะไรมาทานใน1สัปดาห์บ้างนะคะ เริ่มแรกเลยก็คือนี่มีบลูเบอร์รี่นะคะ แล้วก็ อันนี้ มะเขือเทศ ไข่นกกระทานะคะ แม่เคจิจะเอามาต้มจิ้มเกลือเนาะ แล้วก็มีเนื้อหมูนะคะ อันนี้เป็นเนื้อสะโพกหมูนะคะ แม่เคจิจะเอามา ทอดเนาะ แล้วก็ ปลาหมึกนะคะ นี่ แล้วก็จะมีปลาแซลมอน อันนี้เอาไว้ย่างให้เคจิกินนะคะ เป็นเมนูง่ายๆ ที่สามารถทานได้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็จะมีไข่ปลาทาราโกะตัวนี้ อันนี้เป็นข้อนะคะ เป็นข้อเป็นกระดูกอ่อนของไก่เนาะ นี่นะคะ เนื้อสะโพกไก่นะคะ เอาไว้ทำไก่ทอดญี่ปุ่น แล้วก็อันนี้เป็นปีกไก่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น เนื้อไก่บดนะคะ แต่ที่เนี่ยเขาจะทำเป็น ไม่ได้ทำเป็นแพ็คโฟมเนาะ ทำเป็นห่อพลาสติกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่เคจิก็จะ น่าจะ แบ่งครึ่งเนาะ แล้วก็แรปไว้อีกทีหนึ่งนะคะ ต่อมาก็จะเป็นนัตโต้นะคะ ได้น้ำมันพืชมา2ขวดนะคะ เราจะใช้แบบคอเลสเตอรอล 0% เนาะ นี่นะคะ เพราะที่บ้านเรานะคะ ก็คือที่บ้านเราจะใช้น้ำมันทอดแค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ทิ้งเลยเนาะ ก็เลยมีสต็อกไว้เดือนละ2ขวดนะคะ ก็มีบะหมี่นะคะ อันนี้เคจิเขาชอบกิน อันนี้ถั่วงอกนะคะ แล้วก็ได้ผักบุ้ง มะละกอ ถั่วแดงญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ขิง อันนี้ก็แครอทนะคะ แล้วก็น้ำผลไม้ของเคจิ เป็นเยลลี่นะคะ เยลลี่รสน้ำผลไม้เนาะ หลายรสเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโยเกิร์ตไซส์ใหญ่นะคะ แล้วเราก็ได้ซื้อโยเกิร์ตไซส์เล็กมาเนาะ อันนี้นะคะ อันนี้เคจิเขาจะกินทุกเช้านะคะ ก็อันนี้นมถั่วเหลืองนะคะ ของแม่เคจิ แล้วก็มีไวน์ของป๊าป๊า อันนี้เครื่องดื่มชูกำลังของแม่เคจินะคะนี่ แล้วก็ชีสนะคะของเคจิ ก็มีน้ำผลไม้นะคะ น้ำเลมอน ก็มีชูไห่เหมือนเดิมนะคะ หลากหลายรส นี่นะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มนะคะ พวกน้ำผลไม้เราซื้อมากันเยอะนะคะวันนี้เนาะ อันนี้จะเป็น แคลพิส แล้วก็มีโซดานะคะ อันนี้ชามะนาว แล้วก็นมจืดนะคะ ได้มา4แพ็ค 4กล่องใหญ่นะคะ อันนี้น้ำส้ม แล้วก็ได้มะม่วงนะคะ นี่มะม่วงเม็กซิโก สุดท้ายนะคะ ก็คือนี่แตงโมนะคะ แตงโมชิ้นใหญ่มาก อ้าว เหลืออันนี้ด้วยนะคะ อันสุดท้ายจริงๆเนาะ อันนี้ก็คือขนมปังนะคะ เป็นร้านที่ถูกที่สุดในย่านนี้เนาะ สำหรับของที่ซื้อมาวันนี้ทั้งหมดนะคะ เราก็จะใช้กินได้ทั้งหมด 1 สัปดาห์นะคะ สำหรับวันนี้เราก็ใช้เงินไปประมาณ 3,900 บาทนะคะ ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายค่ากับข้าวใน 1 สัปดาห์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่เคจิก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเคจินะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ